เบิ่ง ปูสไปเดอร์แมน เบิ่งไข่แดง สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้อง กินส้มตำแซ่บๆกับปูยักษ์คือเก่าครับผมก่อนไปทำงาน <laughs> ปูแมงมุมแมงมุมว่าซั่นปูสไปเดอร์แมนแล้วก็มีตัวนี้นำผมคืออยากกิน กินนำกันโลด ปิ้งปลาดุก อร่อย ตำซั่ว คืออยากกินตำซั่วพี่น้องครับผม ตำซั่ว แซ่บๆปังปอนครับ ข้าวเหนียว เบิ่ง ปูสไปเดอร์แมน เบิ่งไข่แดง ร้านยำโคตรแซ่บเหมือนเดิม กินกับตำซั่วเลยจ้ะ ราด ราดน้ำปลาร้า เข้ากัน อากาศหนาวแห้งครับพี่น้อง เฮ็ดงานก็สั่นไป ก็สิเลิกงานเที่ยงคืน หาเงินเที่ยวปีใหม่ บ่มีเงินเขาบ่อยากชวนเด้อคน แม่นบ่ พวกไปตูดกินอยู่ <laughs> เปลี่ยนนิสัยเด้อสูเด้อ <laughs> มันสิมีอยู่ดอกพวก ตูดกินบ่พอให้เฮาลิ้นเหล้าให้กินพร้อม <laughs> พวกบ่ดี อืมไข่พี่น้อง ทำไงต่อ ทำไงต่อจ๊ะราดน้ำปลาดิ โอ้โห โอ้โห แซ่บ ไปซื้อเอาตำซั่ว ส้มตำวลิน อืม ปูนี้ เดี๋ยว เป็นปูเขาเรียกว่าปูสไปเดอร์แมนหรือว่าปูแมงมุมนะ อืม ท่านใดสนใจที่อยากกินก็สั่งเข้าไปสั่งซื้อใน เพจของ ยำห้าไข่ร้านดังยโสธรนะสาขายโสธรนะ พิมพ์ไปเลยมันจะเห็นเองร้านเขาดังอยู่ เขาขายของดีมาก บอกต่อ ปูขนมปังเขาก็มี แซ่บอีหลีพี่น้องเออ ปลาดุกทอดโดนๆกิน เห็นก็เลยซื้อมา ถามว่าผมเห็นงานอย่าง ผมเป็นพ่อครัวพี่น้อง เป็นพ่อครัวผัดกับข้าว นะ อยู่ร้านอาหารร้านเหล้า คือผมทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว อยู่ร้านอาหารแต่ก่อนก็เป็นพวกพนักงานเสิร์ฟธรรมดานี่แหละพี่น้องพนักงานเสิร์ฟ เสิร์ฟบริการลูกค้านี่แหละพี่น้อง หลังๆมามันพนักงานเสิร์ฟมันเงินเดือนมันก็น้อย เราก็ต้อง ไต่เต้าขึ้นไปกว่าจะได้ไปจับกระทะไปทำกับข้าวเราก็ต้องเป็น ผู้ช่วยจัดของ จัดของกว่าจะมาจัดของเสร็จก็มาเป็นขึ้นเขียงมือเขียง แล้วก็จะมาเป็นพวกทอดก่อนยำก่อนอะไรอย่างนี้ค่อยมาผัดได้ค่อยมาเป็นกุ๊กได้เขาเรียก ได้เต่าขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยก็จีได้ก็จีมีฝีมือเฮ็ดกับข้าวตามร้านอาหารกับบ่แม่นง่ายๆหนึ่งก็ต้องมีพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงนำนะครับผมพรสวรรค์ความตั้งใจเฮาเนาะเฮาอยากเป็นคือจังพี่น้องนะมักเฮ็ดงานนั่นเฮ็ดงานนี่ก็เฮ็ดได้เต็มที่อืมอาชีพแต่ละคนก็บ่คือกันนะครับแต่ก็สำคัญเหมือนกันทุกอาชีพนะพี่น้องครับสุดท้ายไปแล้วครับพี่น้องอ่าอากาศหนาวแห้งนะครับเข้าปีใหม่ก็ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของนำแน่เด้อครับผมพี่น้องครับใส่เสื้อกันหนาวนำแน่เด้อมันหนาวแห้งนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะครับส่วนปูก็เหมือนเดิมนะครับทักเข้าไปในเพจร้านยำโคตรแซ่บสาขายโสธรร้านยำห้าไข่ดังๆนะไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ